มาฟังคำตอบของสาวใหม่ดาวิกากันว่าละครเรื่องใหม่ที่จะลงจอในช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า จะมาประกบคู่กับหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์จริงไหม หลังจากที่แฟนๆแห่เดากันสนั่นละครเรื่องใหม่ของนางเอกคนสวยอย่างใหม่ดาวิกาจะมาประกบคู่กับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างไบร์ทวชิรวิชญ์และวันนี้สาวใหม่ก็มีคำตอบให้แล้ว โดยสาวใหม่ดาวิกาเปิดใจให้สัมภาษณ์ระบุว่า เห็นกระแสข่าวลืออยู่บ้าง เพราะแฟนๆแท็กมาให้เต็มไปหมด ส่วนเรื่องนี้จริงหรือไม่ ใหม่ยอมรับว่ากำลังมีโปรเจกต์งานใหม่จริงๆ และไม่ยอมปฏิเสธแต่ก็ไม่ยอมรับว่าได้ร่วมงานกับหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์จริงหรือเปล่า เพียงแต่บอกว่าแฟนๆต้องติดตามรอต่อไป และส่วนที่แฟนๆบอกตรงกันว่าทั้งคู่นั้นเคมีเข้ากันดีมาก ก็ขอบคุณที่เชียร์เพราะที่ผ่านมาก็เฉียดๆว่าจะได้ร่วมงานกันอยู่แล้ว เพราะไบรท์จะมารับบทเป็นหมอเป้งตอนเด็กในรักฉุดใจในฉุกเฉิน แต่ว่าใหม่มารับบทเป็นทันตะวันตอนโตเลยไม่ได้เจอกัน แต่ก็เจอกันบ้างตามงานน้องน่ารักมากๆ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ